สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เอาล่ะวันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของหัวข้อ รอยสักนะครับ สักขาวดำหรือว่าสักสีเจ็บกว่ากัน แล้วสักบริเวณไหนเจ็บที่สุดจากประสบการณ์นะครับ บนตัวของผมก็มีรอยสักก็จะมีหัวไหล่ซ้าย หัวไหล่ขวานะครับ ก็จะมีตรง หน้าแขนนะครับ แล้วก็จะมีตรง สีข้างซึ่งเป็นลายใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เพื่อนๆควรจะเตรียมตัวก่อนสักนะครับ ก็คือเตรียมใจ แล้วก็เตรียมเงินในกระเป๋าให้พร้อมนะครับ และสิ่งสำคัญคือ การไปสักเนี่ย พยายามอย่าต่อราคาช่างสักนะครับ เพราะว่าเขาขายงานฝีมือเนาะถ้าเกิดว่าช่างอยากจะลดราคาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลดให้เราเองนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไป ดูประเด็นแรกกันเลยดีกว่าครับสำหรับประเด็นแรกนะครับ สักสีหรือว่าสักขาวดำเจ็บกว่า ผมตอบได้เลยว่ามันเจ็บคนละแบบครับ คือการสักสีเนี่ยรอบแรกมันจะมีการเดินเส้นก่อน ซึ่งการเดินเส้นเนี่ยส่วนมากจะเป็นหัวเข็มแบบหัวเดียว ก็คือหัวแบบแหลมๆเลย แล้วก็ลากเส้นตืดเหมือนหัวปากกาครับอ่ะ แลนเซอร์นึกภาพอย่างนั้นออกถูกไหมฮะ แล้วก็การสักสีเนี่ยมันจะเป็นหัวเข็มแบบที่มันเรียงกันสามอันหกอันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนแบบ เอาดินสอสีประมาณสามแท่งถึง ห้าหก แท่งเนี่ยมามัดรวมกันแล้วก็เหมือนระบายทีเดียว ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่บอกว่าสักไม่เจ็บเนี่ยแม่งโคตรโม้เลย คือจริงๆแล้วมันอยู่ในความเจ็บที่เราทนได้นะครับ แล้วก็ส่วนมากสาวๆเนี่ยจะกลัว ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมเคยถามช่างมาแล้วว่าทำไมผู้หญิงมันถึงสักตรงนี้แล้วมันทนได้นะครับ ช่างบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีความอดทนในเรื่องของการสักเนี่ยมากกว่าผู้ชายซะด้วยซ้ำเอาเป็นว่าไม่ว่าจะสักสีหรือว่าสักขาวดำเนี่ยเจ็บเหมือนกัน แต่ว่าเจ็บในปริมาณที่เราทนได้แล้วกันอ่ะยังไงก็ต้องเตรียมใจไปอยู่แล้วนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ สักรอบหนึ่งใช้เวลา กี่ชั่วโมง เรื่องนี้ผมตอบได้เลยว่าแล้วแต่ช่างสักนะครับ เพราะว่าบนตัวผมเนี่ยมีช่างสักอยู่สองคน คนแรกก็คือช่างภูภู tattoo นะครับ ก็จะเป็นแบบ home tattoo นะฮะ ก็คือสักแบบ private แบบบ้านนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับก็คือใบไผ่ tattoo นะครับ เหมือนกันเลย นะฮะ ก็จะเป็นสักแบบบ้านเหมือนกันนะครับ ก็จะรับลูกค้าเนี่ยวันละคน เออ ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าลายสักลายแรกของผมจะเป็นที่หัวไหล่ซ้ายนะครับ สักทั้งหมดสองรอบนะครับ รอบแรกเดินเส้นประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงรวมพักแล้วนะครับ แล้วก็รอบที่สองก็จะเป็นการลงสี ก็จะประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงเช่นกันนะครับ อ่าก็นอนกันไปนะครับ นอนให้ช่างสักสักกันไป ส่วนด้านขวานะครับก็ยังอยู่กับ ภู tattoo นะครับ ด้านนี้นี่รายละเอียด detail ค่อนข้างเยอะนะครับอ่าใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ สามรอบนะฮะ รอบแรกก็จะเป็นเดินเส้นก่อน เดินเส้นปึ๊บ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  รอบสองนะครับก็จะลงสีด้านล่างก่อน ส่วนรอบที่สามก็จะเป็นการลงสีด้านบนนะครับ ก็จะเร็วขึ้นหน่อยนะครับ แต่จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงแล้วกันนะครับ แล้วก็ลายต่อมาก็จะเป็นตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นภู tattoo ถามว่าทำไมถึงเป็นภู tattoo เอ่อมันคือเพื่อนผมเองฮะ ภาษาจีนตรงนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีเสร็จนะครับผม ส่วนตรงสีข้างนะครับ ยาวลงมาเลย ตรงนี้เป็นพี่ใบไผ่ tattoo นะครับผม อ่า อันนี้เป็น freehand นะครับ ก็จะวาดสดลงไปนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาอธิบายความหมายของรอยสักกันอีกทีหนึ่ง ก็ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงเท่านั้นเอง เพราะว่าพี่ใบไผ่เนี่ยเขาค่อนข้างจะมือไวนะครับ เอาละก่อนที่จะไปพูดถึงความหมายของรอยสักนะครับ มาถึงช่วงที่ทุกท่านน่าจะรอฟังอยู่ว่าสักตรงไหนเจ็บที่สุดนะครับคำตอบก็คือตรงบริเวณสีข้างนั่นเอง แต่ไม่ใช่สีข้างตรงที่ติดกระดูกนะครับ เป็นบริเวณด้านข้างก็คือด้านท้องอ่าข้างท้องเราเจ็บที่สุดนะฮะสักปุ๊บสะเทือนถึงตับไตไส้พุงนะฮะแม่งแทบจะสลับบริเวณกันเลยฮะภายใน เอาง่ายๆว่าบริเวณข้างท้องหรือว่าข้างพุงของเราเนี่ยเจ็บที่สุดนะครับ ตรงกระดูกเนี่ยมันเจ็บก็จริงแต่ว่าเจ็บแบบมีแรงเสียดทานมีแรงต้าน แต่ว่าตรงข้างท้องของเราเนี่ยมันจะนุ่มนิ่มนะครับ คือสักทีนึงนี่โหสั่นสะเทือนมากบอกเลยว่าสำหรับตัวผมนะ ข้างท้องนะครับ บริเวณเอวเนี่ยเจ็บที่สุดนะครับเพื่อนๆอ่ายังไงก็ลองเตรียมใจกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าจะสักบริเวณสีข้าง แนะนำให้เป็นลายใหญ่ยาวลงไปเลยนะครับ มันถึงจะสวยด้วย เอาละสุดท้ายผมจะมาพูดถึงความหมายของรอยสักบนตัวผมนะครับ เรามาดูกันที่รอยแรกก่อนเลยก็คือเป็นลายมังกรด้านหัวไหล่ซ้ายทำไมถึงเป็นลายมังกรมันมีความหมายอยู่ คือผมเนี่ยเกิดปีมะเสงนะครับ แล้วผมก็นั่งนั่งนึกนึกนะครับว่าเอ๊ะเราจะหาลายงูยังไงให้มันรู้สึกเท่แล้วก็โดนใจนะครับ ผมก็คุยกับช่างหลายคนเลยนะ คุยไปคุยมารู้สึกว่า มันไม่โดนใจนะครับที่เป็นงูนะฮะผมก็เลย up level จากมะเสงเป็นมะโรงไปเลยแล้วกัน แล้วตัวผมเองเนี่ยชอบมังกรอยู่แล้วนะครับทำไมถึงเป็นสีฟ้า ผมเคยอ่านการ์ตูนนะครับ เรื่องเคียวในตายักษ์นะครับ แล้วมันมีตัวละครหนึ่งใช้ เพลงดาบมังกรวารีนะครับเออซึ่งผมก็ชื่นชอบอยู่แล้วด้วย ผมก็เลยทำให้มังกรเนี่ยเป็นตัวสีฟ้าไปเลยนะครับ ก็ อันนี้คือเรื่องราวนะครับ แล้วก็มีเหตุผลนะฮะว่าทำไมถึงสักมังกรไว้บนสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อนะครับ เพราะว่ามันจะมีต่ออย่างแน่นอน ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นรูป คล้ายๆกับสิงโต แล้วก็เป็นรูปนกฟีนิกซ์นะครับ คือจริงๆแล้วมีความหมายเหมือนกัน รูปสิงโตเนี่ยคือผมเนี่ยเกิดราศีสิงห์นะครับ แล้วก็ผนวกกับผมเนี่ยชอบ ปี่เซียะ นะครับ ก็เลยทำให้สิงโตเนี่ยจะคล้ายๆกับปี่เซียะด้วยนิดนึง นะครับ ผมก็เป็นที่มาของรอยสักด้านบน ส่วนด้านล่างนะครับทำไมถึงเป็นนกฟีนิกซ์ เอาล่ะ ตอนนี้แหละมันจะผนวกกัน เพราะว่า ผมเนี่ยมีพี่น้องสี่คนนะครับ แล้วผมเนี่ยเป็นคนโตเลย แล้วน้องชายผมเนี่ยเกิดปีไก่นะครับ แล้วจะให้ผมสักรูปไก่ลงไปนะครับ กับสิงโตมันก็ไม่เท่ ผมก็เลย up level จากไก่ให้เป็นนกฟีนิกซ์นะครับ ซึ่งในรูปเนี่ยจะดูเหมือนทะเลาะกัน ความหมายก็คือต่อให้พี่น้องทะเลาะกันเนี่ย ก็ยังเป็นพี่น้องกันแบบอมตะนะครับ เหมือนนกฟีนิกซ์ กับสิงโตตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นความหมายแบบ รวมๆ ต่อมารอยสักบริเวณ หน้าแขนขวานะครับ ที่เป็นภาษาจีน แปลออกมาแล้วมันจะแปลว่าประมาณว่าทำดีดีกว่าขอพร ซึ่งผมเคยไปบวชที่วัดบวรนิเวศนะครับ แล้วผมก็ได้ขึ้นไปเทศกันมหาชาตินะครับ ซึ่งใน เวลาเทศกันเนี่ยเขาจะเป็นแบบเหมือนใบพายนะครับ แล้วผมก็ชอบประโยคนี้มาก ทำดีดีกว่าขอพรนะครับ ส่วนสีข้างนะครับก็ ความหมายก็คือ เป็นนามสกุลผมเองนะฮะ P O N G S A K นะครับ พงศักดิ์เนาะ ก็เป็นตัวอักษรชิคาโน่นะครับ แบบ American style นะครับผมก็เป็นความชื่นชอบส่วนตัว นะครับ สักนามสกุลตัวเองลงไปเลย แล้วก็ทำไมผมถึงสักมังกรอยู่ด้านบนนะฮะ จริงๆแล้วพี่น้องสี่คนนะครับ ก็จะมีเกิด มีปีแพะ ปีไก่แล้วก็ปีหมูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีต่อลงมาอีกในอนาคตนะครับผมบริเวณด้านนี้นะครับก็จะเป็น รูปผู้ชายนะครับ แล้วก็สวมเขาแพะ นึกภาพออกไหมฮะ เป็นรูปหน้าผู้ชายแบบหล่อๆเท่ๆครับ แล้วก็สวมเขาแพะ ก็คือคุณพ่อเนี่ยเกิดปีแพะนะครับ แล้วก็น้องสาวคนรองเนี่ยก็เกิดปีแพะเหมือนกัน แล้วแพะเนี่ยมันจะมีอีกความหมายหนึ่งก็คือซาตานครับ ซึ่งผมเนี่ยชอบซาตานอยู่แล้ว ก็เลยจะสักลงไปเลยนะครับ เป็นรูปหน้าผู้ชายแล้วก็สวมเขาแพะนะครับ ก็จะเป็นคุณพ่อนะครับ แล้วก็น้องสาวคนรองนะครับ ส่วน แขนด้านในนะครับก็จะเป็นรูปผู้หญิงนะครับแล้วก็อาจจะเป็น detail ที่เกี่ยวกับหมูด้วยเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเกิดปีหมูนะครับแล้วก็น้องสาวคนเล็กสุดเนี่ยก็เกิดปีหมูเหมือนกัน ก็คือพ่อกับคุณแม่อยู่ด้วยกันนะครับในอนาคตแล้วก็ลงมาอีกนะครับบริเวณด้านหน้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นหลุมศพนะครับเพราะว่าคุณพ่อผมเนี่ยเสียแล้ว ง่ายๆแค่นี้เลยครับแล้วก็ บริเวณด้านในครับที่ตรงข้ามกับหลุมศพนะครับก็จะเป็นรูปหัวใจ แล้วก็เขียนว่า forever นะครับก็คือ รักกันตลอดไปอะไรประมาณนี้นะครับง่ายๆเลยแล้วก็ข้างๆหลุมศพก็จะมีรูปกระต่ายด้วยเพราะว่าผมมีน้าสาวคนหนึ่งนะครับผมที่โตมาด้วยกันทุกวันนี้ก็เป็นคนหนึ่งในครอบครัวนะครับเกิดปีกระต่ายนะครับผมก็ชื่อต่ายเลยเหมือนกันก็จะสักลงไปด้วยอันนี้คือโปรเจกต์ในอนาคตนะครับจริงๆแล้วถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยอาจจะโดนไปแล้วก็ได้นะครับผมเอาเป็นว่านี่ก็เป็นความหมายที่มาของรอยสักนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสักลายแรกนะครับก็คิดดีๆให้มีความหมายดีๆนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่เบื่อมันอยู่กับเราตลอดเนาะนี่ผมสักมาน่าจะเกือบปีแล้วผมก็ยังดูมันทุกวันส่องทุกวันยังไม่เบื่อนะครับเอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยใช้เงินตัวเองสักนะครับพ่อแม่ไม่ว่าหรือว่า สักแล้วไม่เดือดร้อนในการทำงานนะครับทำไปเลย สำหรับผมนะครับการใช้ชีวิตให้คุ้มก็คือได้ทำในสิ่งที่อยากทำในช่วงเวลานั้นๆครบถ้วนนะครับเอาเป็นว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบคลิปง่ายๆแบบนี้เลยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนในช่วงโควิดด้วยนะครับ บ๊ายบาย